สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้เอาเครื่องนะครับ มาส่งลูกค้านะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ลูกค้าบอกให้ปักหมุดมาที่วัดศาลเจ้านั่นเองนะครับ นี่ก็ตอนนี้ถึงแล้วก็ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงวัดศาลเจ้าแล้วนะครับ ก็วัดศาลเจ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็ ตามนะครับ วัดศาลเจ้านะครับ เห็นไหมเอ่ยวัดมะขามนะครับ วัดมะขาม วัดมะขามไม่เข้านะครับ ไปเข้าวัดศาลเจ้านะ นี่วัดมะขามแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ผิดถูกยังไงนะครับ ก็ดูก่อนอันนี้ผ่านสวนสาธารณะเทศบาลตำบลนะ ตำบลบ้านกลางนะซอยโรงเรียนวัดมะขาม เขาบอกว่าพอเจอสุดทางนะครับให้เลี้ยวขวา นะสุดทางให้เลี้ยวขวา สุดทางแล้วนะครับทุกเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวานะครับ เราเลี้ยวขวาไปทางนี้ นะครับ นี่วัดศาลเจ้า โอเค รถโล่งนะครับนี่ครับวัดศาลเจ้า เอาไม่เห็นป้ายไปแล้ว นะครับ พอเสร็จแล้วเขาบอกให้ตรงไปนี่วัดศาลเจ้า วัดศาลเจ้าเลี้ยวครับเลี้ยววัดศาลเจ้านะครับเลี้ยววัดศาลเจ้าเลยนะอันนี้เอาเครื่องมาส่งนะครับ เอาเครื่องมาส่งลูกค้าเองนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันว่างนะครับ เป็นวันว่างของผมเนาะก็มีนะครับ ที่จอดรถไหมลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยู่ใกล้ๆวัดนะครับ เดี๋ยวติดต่อลูกค้าอีกทีนึงก่อนเนาะ
นี่ค่ะก็เอาเครื่องป๊อปคอร์นมาส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ที่วัดศาลเจ้านะครับ ก็เอามาส่งอยู่ในสภาพดีรีวิวซะหน่อย
นี่
<laughs> รีวิวซะหน่อยว่า
มาแต่
ขับมาส่งเองเลยนะครับมีลูกค้าเขาก็สามารถสั่งข้าวโพดมาได้เลย
บริการดีมาก
ถ้าเกิดผมเอาเครื่องมาส่งก็ไม่เสียค่าจัดส่งก็เป็นค่าข้าวโพดไปเลยนะครับ อยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์นะครับ โอเค
ชื่อปิอะไรนะ
ปิยพงศ์ครับ
ปิยพงศ์โอเคนะ
โอเค อันนี้พี่เขาก็มาจำไปแล้ว
เรียบร้อย
2,000 นะครับแล้วก็จ่ายอีกที่เหลือนะครับเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ โอเค
สั่งข้าว
Take นี้เลยนะ อัด take นี้เลยนะ
เอานะ
ไม่กลัวหน้าแตกนะ <laughs> อันนี้ มาส่งเครื่องลูกค้าแล้วก็ลูกค้าลงคอร์สเรียน นะครับ ที่วัดศาลเจ้านะ อันนี้ก็มา test เครื่องให้ลูกค้าก็พอมีเวลานะครับ ก็ test ให้นะครับ ลูกค้าลงคอร์สเรียนออนไลน์ ลองดูว่าจะทำสำเร็จไหมนะครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรก ครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกของลูกสาว
ดูคลิปเมื่อวานนี้ แล้วก็ <laughs> ทำวันนี้นะฮะ
แต่วันนี้ไม่มีการลองครับ
ผมเพิ่งมาส่งเครื่องลูกค้าวันนี้ครับ ก็ลองดูจับจังหวะเสียงให้ดีนะครับ
ฟังเสียง
ใช่ครับฟังเสียง
ลุ้นตอนนี้แหละ
เอาละเริ่มแล้ว นาทีระทึก
นาทีระทึก รอดไม่รอด
ระทึก นะครับมันก็ลูกค้าทำรสหวานเลยนะครับ ลองนับจังหวะให้ผมด้วยนะครับ
นี่ยังงงอยู่
ใช่ครับ ปิดนี่ฮะ step พื้นฐานแก๊สฮะ เร่งให้สุดฮะสบายใจรอเลยฮะ โอเคปิดสวิตช์มอเตอร์มันไม่กระเด็นโดนหน้าลูกค้าแล้ว แล้วก็ปิดสวิตช์มอเตอร์ยกขึ้นแล้วก็เทมาฝั่งนี้
ไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ไหม้
ฮะ
ไม่ไหม้
ไม่ไหม ไม่ไหม ไม่ไหม้สวยด้วย